Derude foran, er det det?
ชายจังเจ้า กินเหล้าบ่คือดอกพี่อะทักทายจ้า ทักทายตอนแลง แดดล่มๆมื้อนี้สิมากินสตรอเบอรี่จ้า เบิ่งเบิ่งสตรอเบอรี่ เก็บมาวางหนึ่งพี่น้อง เอาพ่อใหญ่นี่บ่บ่มันโซก็เห็น
Hvad?
มันเปรี้ยวเด่นน่ะ อืมมันเปรี้ยวพี่น้องเปรี้ยวนิดๆเก็บออกมาจากสวนหลังหนึ่งอืมเปรี้ยวบ่ค่อยหวาน หรือว่ากินดุก็บ่รู้ทักทายตอนบ่ายๆจ้ะอากาศดี มานั่งอาบแดดป๊าดมานั่งอาบแดดปานฝรั่งเอาโลดปานเมียฝรั่งมานั่งอาบแดดเด้เนี่ย เอ่อ มันคือเปรี้ยวแท้จ้าว้ายสิกินให้หมู่เจ้าน้ำลายยั่วน้ำลายไหลเนี่ย แต่ว่าอันแดงๆนี่ก็แซ่บแซ่บเนาะอันนี้คือสิบ่เปรี้ยวดอกเดี๋ยวจะกินให้เบิ่งอีกจักหน่วยหนึ่งอืม
Og se, hvad jeg har
อืม
fundet her.
เอาไว้ก่อนเลยคักอันหน่วยบักเชอรี่พี่น้องมันเก็บหน่วยบักเชอรี่มาให้มันบ่ทันสุกดี มันบ่ทันตำอืมอะ
Nej.
อ๋อ
Kører det nu?
อืม
Nå. Ja. Er jeg med?
เออเหลียวเห็นบ่พี่น้องเหลียวเห็นบ่มันคือมืดแต่คนก็แฮ่งมืดอยู่แล้วอืมเอาเอาเอาอะไรมานี่พูดนะพูดนะสีแดง
Nej, vel?
เงาะแดงเงาะป่ามาแล้ว
Så er vi i...
อืม
Uh...
อืมสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเสื้อสวัสดีครับประเด็นมันเกิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไร Hvad hedder du? Hvad du hedder?
Jeg hed, ja, jeg hedder ikke noget.
<laughs>
Jeg har ikke noget navn.
เอาฝรั่งนี่บ่มีชื่อ
Her sidder vi og får en masse.
โอเค อืม
Ja, det er dejligt det her.
แล้วนั่ง อาบแดดจอไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง อืม
Nej, kan du ikke tage de der frygtelige briller af?